สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับกองถ่ายกองใหญ่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจจะไปดื่มกาแฟกันนะคะ วันนี้เราไม่ได้ไปดื่มกาแฟธรรมดานะ แต่เราจะไปดื่มกาแฟขี้ชะมดนะคะ
น้ำร้อนมานะในจังหวัดหยัง
ค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงไร่กาแฟขี้ชะมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างในกันนะคะ เดินทางมาจากอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่กาแฟขี้ชะมด ทุกคนคะเข้ามาก็จะเจอกับสวนน้ำเลยนะคะ อันนี้เป็น
สวนทำน้ำ
ค่าเข้าสระเล่นน้ำนะคะ คนละยี่สิบบาท เสื้อชูชีพยี่สิบบาท แล้วก็มีเช่าแพเล่นน้ำด้วยนะคะ ทุกคน นี่ มีรถรางด้วย มีห่วงยางเล่นน้ำด้วย
Okay.
โอ้ชะมดตัวใหญ่มาก
เห็นว่าบักจอยเว้าแม่นเขาบักจอย
No.
ไดโนเสาร์ <laughs> กล้วย ฮะ อะไรนะ
แต่อยู่
ตะบอมว่าดูก่อน ไม่ต้องเข้าไปเราดูก่อนแล้วอ่ะ เอามาเร็วๆดูก่อนก็ดูเราดิ
เอาทำไมคงด้วยเอา
ข้าเอากาแฟ ขี้ชะมดแท้นะคะสองแก้ว แล้วก็ เอาชาเขียวปั่นหนึ่ง
นมนมสดบ่มีบ่นมเย็นนมนมบ่มีบ่
อันนี้เหรอ
ลาเต้นี่บ่นมบ่
อันนี้ อันนี้ลาเต้เป็นกาแฟ
ลาเต้
อันนี้คุณป้านะคะ คุณป้าไกรสอน คุณป้าผู้น่ารัก อันนี้คุณป้ามวล คุณป้ามวลผู้น่ารักเหมือนกัน นั้น คุณลุงนะคะ แล้วก็ พี่เอม อันนี้พี่โดนัท
บ้าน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 เก็บของ เอามาลักกลับขึ้นมาเห็นจังได
<laughs> กลับคืนมากับอัศจรรย์ใจ
มาของพ่อหมดแล้วว่ะ
เหมือนพอลูกค้าดื่มน้ำดื่มกาแฟแล้วลูกค้าอยากเพิ่มแบบ อยากกินหวานก็เติมนมได้ค่ะ เป็นนมเปเป้ อันนี้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้บ่สุดกาแฟ
ไปไปเอาชาเขียวเลยเอ็ม
เอ๊ะไปเอาชาเขียวไป
มีเขียวสองแก้วแล้วก็มีนมหนึ่ง ทุกคนคะ ตอนนี้กาแฟขี้ชะมดแท้ๆก็มาแล้วนะทุกคน
อืมไม่เอาเห็นตูดออกจากตูดที่ชะมด
นี่เหรอ
กาแฟขี้ชะมดแท้ๆนะคะ
นี่เหรอห้าร้อยบาท
สดจากตูดแก้วละห้าร้อยบาทนะคะ แต่เขาบอกว่าให้ให้ให้ดื่มน้ำชาล้างปากก่อน อันนี้คือน้ำชานะคะ แล้วดื่มน้ำชาก่อน แล้วก็ ดื่มกาแฟแล้วเราค่อยเติมนมเติมอะไรทีหลังนะคะ อันเป็นไง อร่อยไหมกาแฟขี้ชะมดอร่อยไหม
อืม ครับ ชา ไม่ได้กินกาแฟ
อันอันนี้ชานะคะเดี๋ยว ดูหน้าลุงบอมก่อน
อร่อยไหม
เป็นจะไง
คือก าแฟ
กาแฟขี้ชะมดแท้ๆ
คือคือไอ้คือนี่ ฮะ คือขี่ช้างมั้ย แฟขี่ช้าง ไหน มันน้ำตาล
เดี๋ยวเราจะมาดื่มชาล้างปากก่อนนะคะทุกคน
กินหมดนั่น เรากินมันมันมันนี่บ่
นอนไม่หลับดีกว่า นอนไม่หลับดิ เราเคยกินถ้วยหนึ่ง
อันนี้
แก้วแก้วหนึ่งยี่สิบบาทใช่ไหม
ฮะ กาแฟอะไร
เรานอนไม่หลับคืนหนึ่ง
แฟปูชิโน่
ถ้าเรากิน
เออ
แก้วนี้ห้าร้อยแล้วก็เดือนหนึ่งแล้วก็นอนไม่หลับ
กาแฟ กาแฟขี้ชะมดแท้ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดู
เอาปกติยังหลินยังเลย ฮะ
อันนั้นการครับ
ชิมคุ้มหมดลุงหมอ เล่นในคุ้มหมด
โลก
And his name is John C.
เหมือนกาแฟดำอ่ะเหมือนกาแฟดำแต่ว่าเขาจะแบบว่ามันจะหอม แต่เราชิมก่อน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ระวังนะ
ทางนี้ทางนี้
นี่
ไปแล้วเหรอ
วิ่งวิ่งจับจับ
อะไรพอ โทรศัพท์เนี่ยเราถ่ายรูปให้กันนี่
นี่กระต่ายนี่
ก็ยังนี่
อาปาก้า
โอ้โอ้ยยังนี่
ไหนล่ะ หมาจิ้งจอกไปไหน
โอ้เริ่มทำ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ออกมาเร็ว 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 และคูณ
เหรอ โทรศัพท์นี่แบบที่ใช่แจ้งกันไหลไปหมื่นเนี่ย
คือว่าเขานิ่งมาก นอนนิ่งเลยอ่ะ ฮัลโหล อันนี้โคอาที อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นจิ้งจอกหูดำนะคะ นี่จ๊ะเอ๋ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถ่ายรูปหน่อยเร็ว เออ ทำไมจะต้องเดินไปเดินมา
น่ารักอ่ะ ดูดิ ตั้งดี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 ไอตัวที่อยู่ในนั้นนี่น่ารักนะ ไอตัวที่อยู่ในไอในกระถางเนี่ย ว่าหนู ดีดีอ่ะ
ลูกคนตัวน้อยๆมาของแค่
ไปเร็วแต่ว่า ไอเลโก้น่ารัก
อันนี้กระรอก เหงาแต่มันคอกใหญ่อยู่
บ่มีหมู่เสยอยู่บัดนี้
Okay. Yeah.
มาแต่เวียดนาม
วางมือม้า
ดูอะไรกันเหรอ
สิงโตขาว มันอยู่ในนู้นน่ะมันไปกับ
บอก
ป๊าป๊าแม่เอ้ยสิงโตมันร้องยังไงนะ
นี่แหละแมว
อือหือ
สิงโต ร้องยังไงนะ
อ๋อ มันร้องสิงโตสิงโตสิงโต
ไม่มันร้องเหมียวเหมียว
เอ้า
มันกำลังกินป้อนอาหารอยู่
โอ้ หน้าตาน่ารัก
หนูก็นึกว่าอยู่ในกรงกับสิงโต
หน้าตาน่ารัก
ยายไม่ได้อยู่ในกรงลูกมันก็กินยายอยู่
เหรอ
สิงโตขาวมันกินอะไรอ่ะ
กินโครงไก่ค่ะ
มันอยากกินหนูเลยลูก
เสียง เสียงเจ้ามันถ้าถ้าเป็นหนูหนูไม่เหลือแน่
อุ้ยตางามจังวะงามงาม
อุ้ย
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
นี่เห็นไหม
อันนั้นเสือ
โอ้คุณบอกให้นั่งเฮ้ยมันไม่อีจอยกูล่ะ เบาเบาเออบอกเบาเบาลูกเบา เอามือเพิ่นวะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ไอ้ ไอ้ไอ้สิงโตแซม
น่ารัก
Da-da-da-da. Da-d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 a.
ฟังสิ
Da-da-da-da.
แล้ว
นั่นตัวอะไรน่ะ
กระต่ายตัวนั้นหมา
กระต่ายเหรอ
ใช่
กระต่ายเหรอ
ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูต้นกาแฟกันนะคะ
Okay.
อะไรกันเหรอ
ไปดูนกแก้วมา เลขออกอะไรป๊าป๊าบอกว่าเก้าแปด
แกล้งป้าอีกแล้วเหรอ
ตอบแล้วว่าเก้าแปด
แกล้งป้าได้ไงอ่ะ ทำไมทำแบบนี้กับป้าล่ะ มาดูมาดู เด็กๆมาดูต้นกาแฟกันลุงผม นี่ไงต้นกระหมากกาแฟลุงผม
นี่เหรอ
ใช่
อ๋อนี่เหรอลูกกาแฟ
ก็แบบเสี่ยงตังบ้านเรานี่แหละ
นี่ไง นี่ไง
มาเสี่ยงตัง ว้าว เม็ดกาแฟ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
ทุกคนคะน่าเสียดายจังเลยค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะไร่กาแฟขี้ชะมดBlueGold ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Alright, alright, right. Okay,
Kick.